สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายสมมินทร์ นรินยา วันนี้จะมาพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ 20 พฤศจิกายนครับ จากแผนที่อากาศนะครับก็จะเห็นเป็น ความกดอากาศสูงเป็นอากาศเย็นที่ประเทศจีนนะครับที่เคลื่อนตัวเข้ามา ใกล้ประเทศไทยมากขึ้นทำให้ มีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ โดยในระลอกนี้ก็ปกคลุมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลงภายใน 2-3 วันนี้อาจจะทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น ภายใน 2-3 วันนี้ครับ ก่อนที่ เป็นมวลอากาศเย็นระลอกใหม่จะเคลื่อน ลงมาปกคลุมใหม่นะครับ ก็จะ เป็น อากาศอุณหภูมิลดลง แล้วก็ กลายเป็นอากาศเย็นใหม่ประมาณวันที่ 24-25 พฤศจิกายนครับ ก็จะเป็นอีกระลอกหนึ่ง สำหรับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ ก็จะเห็นเป็นเมฆฝนเป็นมรสุม ที่ทางภาคใต้เป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งทำให้จากตัวเมฆฝนแล้วก็ลมที่พัดมาจะทำให้มี ความชื้นหรือตัวกลุ่มเมฆฝนเคลื่อนมาทางภาคอีสานได้ก็จะเป็นฝนเล็กน้อย ทางตอนล่างของ ภาคอีสานเราซะมากกว่าครับทำให้ วันนี้จะไม่ค่อยเห็นเมฆฝนแล้วก็ไม่มี เมฆนะครับ จากเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นก็ จะไม่เห็นเมฆฝนแล้วก็ ไม่เห็นกลุ่มเมฆนะครับ จากเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครก็ไม่เห็นเมฆฝนแล้วก็ไม่เห็นกลุ่มเมฆนะครับ ทำให้วันนี้เราพยากรณ์อากาศเน้นไปที่อุณหภูมินะครับที่ยังหนาวอยู่ แล้วก็มีอุณหภูมิอาจจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสได้อยู่กับมีลมแรงนะครับ ซึ่งอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 25-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 15-19 องศาเซลเซียสครับ ก็ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพนะครับ เนื่องจากอากาศที่ก็ยัง หนาวเย็นอยู่ แล้วก็อากาศในตอนเช้าก็ยังเป็นอากาศเย็นถึงอากาศหนาวได้นะครับ แล้วก็ภายในวันนี้ ก็จะยังมีอากาศเย็นอยู่ แล้วก็วันพรุ่งนี้ถึง 2-3 วันข้างหน้าก็ อุณหภูมิจะค่อยๆสูงขึ้นนะครับ เนื่องจาก ยอมความกดอากาศสูงที่เป็นอากาศมวลอากาศเย็นที่มาปกคลุมรอบนี้ก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลงนะครับ จนกว่า ระลอกถัดไปจะเคลื่อนตัวมาถึงนะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศของวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน